สวัสดีครับท่านผู้ชม eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มีตำแหน่ง AMF สาม ตัวหรือมิดฟิลด์ตัวรุก สาม ตัวนั่นเองนะครับซึ่งแผนนี้นะครับถ้าพูดว่าเป็นแผนแรกก็พูดสามารถพูดได้นั่นเองครับอันนี้แนะนำให้เซฟไว้นั่นเองนะครับก็คือจัดรับดีแล้วก็รุกดีด้วยนั่นเองครับซึ่งมันมี AMF สาม ตัวแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเกมรับนะครับเพราะว่ามันมี DMF สอง ตัวยืนต่ำตรงนี้อยู่บอกเลยว่าแผนนี้ แนะนำให้เซฟไว้เลยนั่นเองครับเป็นแผนหายากอีกแผนหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำแนวทางการจัดตัวผู้เล่นและก็แนวทางการเพิ่ม skill ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับไปดูนะครับว่า แผนนี้มันอยู่ในทีมไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับกดที่ Extra นะครับ User Information นะครับกดไปที่ Dream Team นะครับแล้วก็กดไปที่ Best Team นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกที่โซน South America ตัวนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ Brazilian League อ่าซีรีเอตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็คือลีกบราซิลซีรีเอตัวนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่สโมสร ฟูมิเนนเซ่นั่นเองนะครับฟูมิเนเซ่ เอฟ ซี นะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ สอง สอง สิบเอ็ด นะครับรหัสแผน สอง สอง สิบเอ็ด นะครับโอเคแนะนำผู้เล่นมือใหม่ด้วยนั่นเองนะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ อ่าตัวนี้นะครับ สอง สอง สิบเอ็ด นี่มันคืออะไรบางคนก็ก็ถามอยู่นะครับ สองก็คือสองตัวแรกก็คือ ไอ้ทวีปนั่นเองนะครับคือทวีปเซาท์อเมริกาครับสองตัวที่สองก็คือ อ่าลีกนั่นเองนะครับนี่ สองตัวนี้นะครับแล้วก็สิบเอ็ดคืออะไรก็คือนับมาสิบเอ็ดอ่าก็คือทีมนั่นเองนะครับ นับมาสิบเอ็ดทีมนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อได้แล้วก็กดดันไปโอเคนะครับผู้เล่นมือใหม่ก็เยอะนะครับช่วงนี้นะครับหรือ คนที่กลับมาเล่น ก็มีเยอะนั่นเองนะครับเพราะว่า gameplay มันเริ่มดีแล้วนะโอเคนะครับ ไปดู แนวทางการจัดทีมนะครับแนวทางการจัดทีมแล้วก็แนวทางการเพิ่ม skill โอเคนะครับ อ่าสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูอันนี้ก็สำหรับผมนะแล้วแต่ประสบการณ์ของเรานะครับ ว่า เราจะใช้ ตัวไหนนั่นเองครับ แต่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ แนะนำช่วงนี้มันนักเตะไอ้พวกไฮไลท์ไอ้พวก standard มันจะเป็นฟอร์ม C ทั้งหมดนั่นเองครับ แนวทางการเลือกผู้รักษาประตูนั่นเองครับแนะนำให้เป็นฟอร์ม unwavering ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับคำว่าฟอร์มต้องเป็น unwavering นะครับแล้วก็ injury resistant ให้เป็น high นั่นเองนะครับนักเตะจะไม่ค่อยหัวตกนั่นเองครับอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับผู้รักษาประตู ใครจะใช้สาย Offensive Goalkeeper ก็ได้นั่นเองครับ ถ้าใครชอบให้ผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลนะครับ หรือจะใช้ สาย Defensive Goalkeeper ก็ได้นั่นเองครับ เพราะว่าสาย Defensive มันจะยืนตำแหน่งดีนั่นเองนะครับโอเคครับ ส่วนสกิลแนะนำให้มี สี่ สกิลนี้นะครับ หรือ ห้า สกิลนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ จี เค Low Punch สอง จี เค Long Two สาม อ่า Fighting Spirit นะครับ สี่ Weighted Pass นะครับ ก็คืออ่าสกิลส่งบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Round Lofted Pass นะครับ เอาไว้เปิดบอลนั่นเองนะครับโอเคนะครับ อันนี้สำหรับผู้รักษาประตู ถ้าใครไม่มี Epic นะ แนะนำเลยฟอร์มต้องเป็น Unwavering เออแล้วก็ Injury Resistance นะครับ ก็ต้องเป็น High นั่นเองครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ผู้รักษาประตูหัวตกบ่อยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับเซนเตอร์แบ็ก สองข้างนี้ เราจะใช้สาย Build Up คู่ก็ได้นั่นเองครับ ถ้า เผื่อใครอยากให้นักเตะมันยืนตำแหน่งดีนั่นเองครับ แต่ถ้า อยากให้ มีตัวปะทะตัวหนึ่งก็ใช้ Destroyer คู่กับ Build Up ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือจะใช้ Extra Frontman ก็ได้นั่นเองครับ แต่ถ้าใช้ Extra Frontman นะครับ ระวังนะครับ เวลาเรากด เลเวล หนึ่งขีดกับ Attack Level หนึ่งขีดนะครับ Level หนึ่ง หรือ Attack Level สอง นะครับ ไอ้พวก Extra Frontman นะครับนี่มันจะเติมนะครับนี่ระวังนะครับ มันจะหลุดตำแหน่งนั่นเองครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือ ไอให้ Build Up คู่กับ Destroyer นะครับ จะสุดนั่นเองครับ ส่วนสกิล ก็อย่าขาดนะครับสำหรับสกิลเกมรับนะครับ ก็คือ Heading Interception Blocker Aerial Superiority นะครับ Fighting Spirit แล้วก็ Weighted Pass Man Marking นะครับ อันนี้ห้ามขาดเลยนั่นเองนะครับสำหรับ Center Back นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าไม่รั่วแน่นอนถ้ามีสกิลที่ผมบอกตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อไปแบ็คขวาแบ็คซ้าย ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบให้มันเติมเกม แนะนำให้เป็นสาย Offensive Fullback นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันยืนตำแหน่งเกมรับดี หรือเล่นเกมรับโดยเฉพาะก็แนะนำให้เป็นสาย Defensive Fullback นั่นเองนะครับ หรือใครชอบตัดมาแบบนี้ให้ Fullback ตัดมาแบบนี้ก็ใช้สาย Fullback Finisher นั่นเองครับ เพราะว่าสาย Fullback Finisher มันจะชอบตัดแบบนี้ แต่ส่วนตัวผมผมแนะนำให้เป็น อ่า Offensive นะเออเพื่อจะได้เติมเกมรุกออกด้านข้างแบบนี้นะครับ มาเปิดนะครับ เกมรุกที่ดีก็คือเกมรับที่ดีนั่นเองนั่นเองนะครับ บุกมันๆเอาสกอร์ดีกว่าครับ ดีกว่ามาตั้งรับนะเออโอเคนะครับ ส่วนสกิลนะครับของแบ็คขวาและแบ็คซ้ายห้ามขาดเลยนะ ถ้ามี Sole Control ที่ดีนะครับ เพื่อที่จะได้ control บอลได้ดีนั่นเองครับ แล้วก็มีอ่าเนี่ย one touch pass ต้องมีนะ Toe Passing weighted pass pinpoint ก็ต้องมีนะครับอ่า outside curler จะมีก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ต้องมี round lofted pass นั่นเองครับ หรือ low lofted pass นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ถ้าจะใส่ acrobatic clearance ก็ได้นั่นเองครับ เพื่อที่จะได้เคลียร์บอลด้วยท่ายากนั่นเองครับ และที่สำคัญครับต้องมีสกิล fighting spirit interception แล้วก็ man marking เพื่อที่มันจะประกบคู่ต่อสู้ได้ แบบไม่หลุดตำแหน่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ skill นี้ห้ามขาดนั่นเองนะครับที่ผมบอกนะครับ ส่วน DMF ตรงนี้เราจะใช้สาย box to box คู่ก็ได้นั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นกลางอ่ามันเป็นกลางรับ สอง ตัว แนะนำให้เป็นสาย box to box คู่ เพราะว่าสาย box to box เนี่ยมันจะเติมอยู่แล้วครับ แต่มันจะเติมทีละตัวครับเนี่ยถ้าตัวหนึ่งเติมตัวหนึ่งจะมาเล่นเกมรับอยู่ตรงนี้เลย สังเกตดูดีนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบเกมรับจ๋าเลยก็สาย anchorman นั่นเองครับ มายืนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับสองตัวนี้แนะนำให้มี skill ยิงหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาไว้ยิงนอกกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับนี่แนะนำให้เป็น skill long range curler long range shooting แล้วก็ rising shot สาม skill นี้นะครับ skill ยิงของไอ้พวกตำแหน่งนี้นะตำแหน่ง DMF ตัวนี้นะครับนี่สาย box to box เห็นครับเห็นไหมเจอร์ราร์ดมันจะมีอ่า long range curler rising shot นะครับ long range shooting สาม skill นี้โอ้โหยิงไกลโคตรดีนั่นเองครับแนะนำเลยนั่นเองครับโอเค ต่อไปอ่ากลางรุกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรวมๆเลยนะครับ ว่าจะเพิ่ม skill อะไรให้กับกองกลางบ้างนั่นเองครับกลางรุกตัวนี้ สองตัวนี้แนะนำนะครับให้เป็น hole player ก็ได้นั่นเองนะครับนี่ hole player เพื่อที่จะเติมนะครับสอดสอดขึ้นไป ถ้าเป็น creative playmaker มันจะสอดบ้างไม่สอดบ้างนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นสายโฮมันจะเติมเลยครับนี่อย่างเช่นผมใช้เมสซี่ร่างนี้ร่างโฮนะนี่โคตรดีนะครับร่างนี้มาปั่นทางซ้ายก็ได้นั่นเองครับผมส่วนตัวผมอ่าส่วนทางขวาเออทางซ้ายนะครับ ผมใช้ยวนครับเพื่อที่จะปั่นตรงนี้นี่แนะนำเลยครับ skill skill นะครับแนะนำเลยนะครับให้มีนะครับนี่ long range curler ครับเพื่อที่จะปั่นโค้งๆหรือหรือจะมี pinpoint ก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมี through passing นั่นเองนะครับโอเคนะครับเออไม่ใช่ through passing อ่าพูดผิด through passing ก็แล้วกันนะเออมีคนทักมานะครับว่าผมอ่านผิดนะเออที่จริงมันเป็น through passing อ่า through passing นั่นเองนะครับโอเคนะครับขออภัยด้วยที่ผมอ่านผิดมาตลอดนะ <laughs> โอเคนะครับนี่ต้องมี through passing นะครับสำคัญเลย อีกหนึ่งก็คืออีกตัวหนึ่งเราจะใช้ตัวนี้เป็น Creative ก็ได้นะครับ Creative Playmaker ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นสายโฮนะเพื่อที่จะได้เติมเกมรุกแบบมันๆนั่นเองครับ แต่ใช้ใช้สาย Creative Playmaker ก็ได้นั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อจะได้สร้างสรรค์เกมตัวนี้ตรงกลางนะครับ แต่สามตัวนี้แนะนำให้มี skill long range curler นะครับ ส่วนกองกลางเพิ่มเติมอีกที skill นะครับนี่แนะนำเลยครับเผื่อเราทำชิ่งนะครับ ต้องมีครับหนึ่ง heel trick สองอ่า two passing นะครับ ต้องมี two passing นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้มี long range curler นั่นเองครับ แล้วก็มี skill one touch pass ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสี่ skill นี้เพิ่มเลยนะครับ heel trick one touch pass through passing แล้วก็ long range curler นั่นเองนะครับ เพื่อที่ เราจะได้ทำชิ่งแล้วก็ปั่นโค้งๆนอกกรอบเขตโทษนั่นเองครับส่วนหน้าเป้าตรงนี้แนะนำให้เป็น goal poacher นั่นเองครับเพื่อที่มันจะได้วิ่งขึ้นหน้านั่นเองนะครับนี่ goal poacher นะครับสายนี้นี่โอเคนะครับ goal poacher นะครับแล้วก็แนะนำให้เป็นนักเตะที่มีความเร็วนิดนึงนะเพื่อที่เราจะได้แทงให้มันวิ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มี AMF สาม ตัวแล้วก็แนวทางการทีมแล้วก็แนวทางการเพิ่ม skill เพิ่มตามนี้รับรองว่าโคตรสุดแน่นอนครับแผนนี้ บอกเลยว่าเป็นแผนหายากอีกแผนหนึ่งนะครับแนะนำให้เซฟไว้เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปดูใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ